พื้นที่ใต้โต๊ะคอมแบบนี้ เวลาที่เราใช้งานเล่นเกมทำอะไรมันไม่มีที่วางขานะครับ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับการนั่งแบบมีที่วางขาเนี่ย มันก็จะรู้สึกแปลกๆได้ ส่วนตัวผมเนี่ยจับโต๊ะคอมเพิ่งเปลี่ยนโต๊ะใหม่นะ โต๊ะเดิมมันจะมีที่วางขาอยู่ข้างล่าง ก็เลยเกิดปัญหารู้สึกว่ามันโล่ง solution นะครับ ก็คือมันจะมีเป็น ที่วางขาปรับระดับได้นะครับ Ergonomic Foot Rest นะครับ ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณไม่เกินห้าร้อยนะ ก็เดี๋ยว แกะประกอบลองเอาไปใส่ที่ใต้โต๊ะกันดูว่าจะเป็นยังไง อุปกรณ์ก็มีคู่มือ มันไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะ มันใช้งานได้เลยครับ Plug and Play เลยนะ อุปกรณ์ที่ได้จะมีสองส่วน ตัวนี้เป็นส่วนที่วางขาข้างบน อยู่ด้านนี้ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่ง เป็นส่วนล่างส่วนฐานนะ ยึดสองชิ้นเนี่ยเข้าหากันได้เลย กล้องไม่เห็นเลยมันจะเป็นตัว กดๆแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีเป็นช่องเหมือนกันทั้งสองด้าน เราก็ใส่เข้าไป ตัวเดือยตรงนี้เขาจะยึดเข้ามา เสร็จแล้ว พร้อมใช้งานแหละ เร็วมากๆ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เรามาดูวัสดุกับดีไซน์กันหน่อยนะ วัสดุดีมากเลยนะครับ ดู แข็งแรง โครงที่เป็นเหล็กตรงนี้เป็นโลหะทั้งหมดเลย ที่รองขาเนี่ย อันบนเอาไว้พาดใช่ไหม อันเนี้ยเอาไว้วางเท้า ตัวแผ่นเนี่ยก็เป็นโลหะ หมดเลย แล้วก็ด้านบนเป็นพรมคล้ายๆกำมะหยี่แข็งๆหน่อย ดีไซน์รอบๆก่อนนะ ประมาณนี้นะ ดูดีมาก ตัว knob ด้านข้างเอาไว้ปรับองศาของแผ่นรองเท้าตรงนี้ได้ ต้องหมุนสองข้างพร้อมกัน สามารถปรับขึ้นลง ขึ้นสุดลงสุด พอเราได้ตำแหน่งที่ต้องการก็หมุนล็อก แล้วก็การปรับแต่งได้อีกอย่างหนึ่งคือความสูงของตัวแป้นเหยียบตรงนี้ มันจะมี เป็น knob เหมือนกัน เหมือนที่เราต่อตอนแรก เขาเริ่มต้นมาให้ที่จุดหนึ่ง ถ้าเราต้องการให้สูงขึ้นก็กด knob ตรงนี้แล้วก็ดันตัวก้านเหล็กขึ้น ทำสองข้างพร้อมกันก็จะยากหน่อย แล้วก็ ดึงออกมา ระดับของแผ่นรองเท้าก็จะสูงขึ้น ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน สอง เซน ประมาณนี้ ปรับไว้ที่มุมนี้ละ ลองเอาเข้าไปใส่ที่โต๊ะคอม ปึ๊บ เราก็จะมีเป็น ที่รองเท้าตินิดนึงเลยคือมันไอตัวข้อที่มันเป็นไอยึดแบบอันเหล็กแบบเนี้ย มันไม่แน่นสนิทซะทีเดียว เวลาที่เท้าเราเหยียบเท้าเราเนี่ยมันมีแรงเยอะ บางทีเท้าเนี่ยสามารถเหยียบแบบเลื่อนเลย เลื่อนมุมได้เลย โอ้เหมาะกับคนที่ต้องการบริหารเท้าด้วย สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ เวลาเล่นเกมหรือทำงาน ที่ตัวหมุนปรับ ไอ้ตรงนี้ คือเราหมุนด้วยแรงมือเนี่ย เราหมุนสุดแล้ว มันก็ล็อก ถ้าเกิดใช้มือดันอ่ะ มันดันยาก แต่ว่าเท้าเรามันแรงเยอะไง ถ้าคนตัวหนักก็รักษาตำแหน่งได้ไม่ค่อยอยู่ แต่ข้อดีก็คือเราสามารถเอาเท้าเนี่ยกดเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งได้เลย ไม่ต้องหมุนหนอบตรงนี้ล็อก แล้วก็ <coughs> เวลาที่ใช้งานจะสังเกตเห็นว่า อันนี้ไม่ได้ใส่แรงอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าตัวเสาตรงเนี้ยยึดเนี่ยมันสามารถที่จะให้ตัวได้นิดนึง คือสั่นได้ไม่ใช่ติดยึดฟิกซะทีเดียว นี่เป็นข้อสังเกตที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ โดยรวมผมว่าโครงสร้างที่ให้มาดูโอเค ส่วนไอ้ด้านบนที่เอาไว้วางพาดขานี่ไม่มีปัญหาอะไรถือว่าแข็งแรงดีที่รองขาอันนี้ถ้าสนใจก็ไปสั่งกันได้ใน Shopee ราคาอยู่ที่ประมาณน่าจะห้าร้อยบาท เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีหนึ่งที่ description แล้วก็ลิงก์นะครับ อยู่ที่คอมเมนต์แล้วก็ description ด้านล่าง ถ้าสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคนที่อ่ะมีที่ว่างใต้โต๊ะเหมือนกับผม ถามว่ามันคุ้มไหม มันก็คุ้มอยู่นะ แต่ต้องลองให้ดูให้เหมาะกับสถานที่ที่เราใช้คลิปนี้ รีวิวนี้ก็ลองดูกันได้นะ มันสั้นมากเลย เพราะว่าทีแรกผมคิดว่ามันต้องประกอบ แต่ว่ามันไม่ต้องเลย มันกึบเข้าไปเสร็จหมดเลยนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับการประกอบง่าย การใช้งานถ้าคนตัวหนักมากๆแบบผมเนี่ย ตีนเหยียบพลังช้างนะครับ ไอตัวเนี้ยหยุดหยุดเราไม่ได้ เพิ่มเติมลองดูด้านล่างที่ใช้งานจริงนะครับ จะเห็นเท้าเต็มๆเลย ใครจะ โอ้โอ้ ตะคริวกินได้นะครับ ถ้าเกิดเรา เลื่อนด้านหน้ามากเกิน โอเค ก็คลิปนี้ฝากไลค์ ฝาก Subscribe แล้วก็ลากันไปเลย กับผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม